เอาครับ
คุณมาสาย
เอาพี่น้องหิวข้าว
คุณมาสายคุณยังหิวข้าวอยู่นะครับผม
ผมหิวข้าวครับ มาสายจังไหนก็เบิ่งรถผมแน่ครับนี่รถผมจอดก้อนหมู่เนี่ยนี่ ผมสิมาสายเด็กวิธีไหนผมถามเนี่ย
มาสายครับผมขอรัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพัง คำหมื่นครับ วันนี้น้องช้างของเราก็เดินทาง อีกแล้วนะครับผม แต่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ วันนี้ไปอยู่ที่บ้านพิมานพลเงินตำบลท่าม่วงครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้านของพายหนุ่มเสกเองครับผม บุญกฐินครับ ทีมงานของเราก็จะไป ร่วม ขบวนแห่ ทอดกฐินนะครับผมและร่วมทำบุญ กฐิน ที่วัดป่าหนองพยอมนะครับผม ที่บ้านผู้ใหญ่หมอซับมาครับ ตอนนี้ จอดรอกันอยู่นะครับ ยังไม่ครบครับ นี่ก็จะเป็นแม่โบวี่ครับผม เป็นแม่โบวี่ครับ ถัดมาก็จะเป็น น้องส้มครับ น้องส้มโตกว่ารถแล้วนะครับผม ใหญ่กว่ารถครับ <coughs> นะครับคุณตาครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ไปจะเชือกครับมือตะ
ครับ
อ้าวคือบ่ทันหู
ครับเป็นขาหมูอยู่กับนับกันท่านใดครับ
รอเพื่อนๆอยู่ครับผม มาดูน้องส้มครับน้องส้มอยากทักทายครับผม น้องส้มเต้นอยู่บนรถเลยครับผม มาไปดูต่อไปนะครับผม คันนี้สงสัยพี่ FC สงสัยคงรู้แล้วครับว่าเป็นเชือกไหนครับผม เห็นแค่ควานก็รู้ครับ เห็นแค่หลังควานก็รู้ครับว่าเป็นใครครับ นี่คือเจ๊คำหมื่นของเราครับผม ควานเอกครับ นี่ก็ พายประกายแก้วครับ และภูผาครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ขมลครับผมไปไหนครับวันนี้ไปไหนครับ
ฮะ
วันนี้จะไปไหนครับ
ไปแห่งานครับผมไปซอยงานเพิ่นครับ
ไปเอาบุญบ่
ครับผมไปเอาบุญครับผม
ครับ เดินสายตลอดครับผมทีมงานนี้
ว่าบ่รู้ว่ามาแน่ไปยัง
ภูผาบายบ่คือตกใจเลย
ของจุดมงเลย
ซุ้มท่าทรายของเราเดินสายอีกแล้วนะครับผม
เดินสายครับผมสายบุญครับ
สายบุญครับ
ครับผม สายยาวบุญไหลครับ
นี่ก็พังกันเงินครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
วันนี้เราไปกี่เชือกครับ
ยังบ่ท่านหูดแค่นี้ชัดครับผม ตอนนี้กสิมีอยู่เข้าๆกับ7-8 เชือกครับ
7-8 เชือก
ครับผม
แล้วเรารอใครครับนี่
รอพายชัยมงคล ซีดอคุณเงินครับ
โอ้ขอรักสายเสมอ
ซีดอสายเสมอครับผม
โอ้ฉายาเขาครับผมฉายาใหม่ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกเชือกครับ วันนี้อากาศ มีแต่ หมอกนะครับผมอากาศดีครับไม่มีฝนครับ เป็น หมอกเยอะมากๆครับวันนี้ครับ มองแทบไม่เห็นทางเลยนะครับอันตรายมากๆครับ เราต้องจอดรอ กันให้ครบนะครับเพื่อเดินทางจะได้ สะดวกนะครับผม ก็ฟังพี่ดาวครับผม ใหญ่มากๆครับ ยืนสูงกว่ารถนะครับผม พี่ดาวขึ้นรถเล็กไปเลยนะครับ ไซส์บิ๊กนะครับใหญ่มากๆครับ พี่ดาวมองกล้องเราด้วยครับ ครับ พี่ดาวยืนมองควันต้นนะครับผม สงสัยจะถามว่าคำหมื่นอยู่ไหนครับผม เดี๋ยวเราจะพา FC ดูคลิปต่อไปครับว่า สามสาวเจอกัน จะเป็นยังไงครับผม คำหมื่นศรีนวลและพังพี่ดาวครับ FC เข้ามาแล้วผมจัดให้เลยนะครับผม งานนี้สนุกแน่นอนครับ ก็บรรยากาศ ด้านท้ายนะครับนี่ ดูบ้านท้ายแต่ละเชือกครับ นี่คันเงินครับผม ช้างซุ้มนี้ ใส่บิ๊กทุกเชือกครับ ครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น พายประกายแก้วนะครับซ้ายมือก็ภูผาครับผม สวัสดีครับคุณอ้วนครับทำอะไรเนาะ ครับผม ทำอะไรครับผม
โอ้ยหนาวครับพี่น้อง
บ่เคยมีรถบ่นั่งนี่ได้รถแต่
บ่ครับ หนาวครับผม
หนาว ก็ว่าคุณอ้วนบ่หูหนาวเด้ครับ
มีเยอะครับหนาวครับหมอกหลายบ่จะได้ครับผม
ครับผมสงสัยน้ำหมอกเยอะครับ นี่ก็จะเป็นคำหมื่นของเรานะครับผม
แล้วครับ
ดูทีมงานเรา ทำอะไรกับรถควันโต้งครับผม ดูครับ เขียนรถควันโต้งนะครับผม บอกว่ารถไม่ล้างครับ รถควันโต้งไม่ได้ล้างครับ ดูครับทำรถควันโต้งได้ไงครับ
แม่ที่มันอยากเห็นน้ำนะ
ไม่มีครับผม ตอนนี้ทีมงานเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็มาถึง บ้านงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูครับ สงสัยหิวข้าวมากครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาหอดอยากเขาแล้วครับ อยากเขาอยากเขาครับ
คุณมาสาย
พี่น้องหิวเขา
คุณมาสายคุณยังหิวข้าวอยู่นะครับผม
ผมหิวเขาครับ มาสายจังไหนก็เบิ่งรถผมแน่ครับนี่รถผมจอดก้อนมูเนี่ยนี่ ผมสิมาสายเด็กพี่ไหนผมถามเนี่ย
มาสายครับผมตอนรักสายเสมอครับ
ตัดสินเบิ่งนี่เอารถผมจอดก้อนมูนี่ผมสิมาสายอยู่ดี
มาสายครับแต่ว่าขับรถมาจอดคันแรกครับผม
รถลูกพี่ได้ครับนี่รถลูกพี่ได้ครับ
ลูกพี่ลูกน้องกันซ่าเหมือนกันครับผม
ขอรถพ่อนาสร้างวัฒนธรรมเลยครับนี่
รถเขาลักไปไหนครับ
เอามาบ่ได้ครับ
เพราะว่า
ถอยออกเฮียนบ่ได้ มื่นครับ
บัวครับพี่น้องเว็บซี่เพิ่นขี้ข้านล้างรถครับ
มื่นครับมื้อนั้นเฮียนเพิ่นเก็บพังครับ ไหลใส่เฮียนเพิ่นครับ
อันตรายครับผมเลยไม่เอามานะครับ นี่ก็
สร้างก็อยู่บรรทราชอยู่แล้วครับ
ชมหนุ่มๆครับ
หมด จบคันสุดท้ายอยู่นี่ ได้
ชัยมงคลและสีดอคุณเงินนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กินข้าวก่อนนะครับผม เพราะว่าทาง เจ้าภาพเอาข้าวกล่องมาให้กินนะครับ วันนี้เราก็ เอาข้าวไปให้ควาเด็กนะครับ ยังไม่ถึงเวลาแห่นะครับผม จะไปไหนครับคุณพี่
มาดูเขาครับ
มาดูอะไรครับ
ดูผู้สอนทำอะไรกันอยู่
ไปกินข้าวครับ ไปกินข้าวครับ
เดี๋ยวแท้ละ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ขอฝากช่องพัง คำหมื่นด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพัง คำหมื่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ